เอ้าพ่อเกิดอะไรขึ้นนะพ่อ
นี่มันอะไรกันคะ
พอดีพ่อผมเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยท่านเลยมาขออยู่กับเราสักพักหนึ่งอะรักษาตัว
แล้วอย่างนี้ใครจะมาดูแลท่าน คุณก็บอกไปสิว่ามันไม่สะดวก
มีเงินสดที่พ่อสะสมเก็บมาตลอดชีวิตเนี่ย สิบล้านจะมอบไปให้แกทั้งสองคน
ฉันบอกให้คุณเอาเงินสดไงคะ
เออวันนี้พ่อเรียกเรามาเพราะว่าพ่อมีเรื่องจะพูดกับเราทั้งสองคนเพราะพ่อเองก็อายุมากแล้วเอออะไรมันก็ไม่แน่เพราะฉะนั้นก็อยากทำอะไรอะไรให้มันเรียบร้อยไปก่อนอืมตอนนี้พ่อมีทรัพย์สมบัติอยู่ก็คือมีเงินสดที่เก็บสะสมมาอยู่ในธนาคารก็มีเงินสดที่พ่อสะสมเก็บมาตลอดชีวิตเนี่ยสิบล้านอยู่ในธนาคารแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็คือที่ดินถนนราชพฤกษ์เนื้อที่ประมาณสิบไร่ก็จะมอบไปให้แกทั้งสองคนให้เลือกเอาแล้วกันว่าใครจะเอาเงินสดหรือจะเอาที่ดินก็ตกลงกันเอง
เอ็งเลือกก่อนเลย
พี่จะให้ผมเลือกก่อนเหรอ
อืม
เอาเงินสดเลยค่ะที่รัก
แต่เงินสดมันช่วงนี้มันเงินเฟ้อนะที่ดินเนี่ยน่าจะดีกว่า
คุณอย่างโง่สิคะ ที่ดินเนี่ยเอาไปไม่รู้จะขายได้หรือเปล่า แล้วถ้าเราร้อนเงินอยู่ต้องการใช้เงินน่ะ จะขายที่ได้ตอนไหนก็ไม่รู้อ่ะ เอาเงินไปนี่แหละค่ะคุณ ตั้งสิบล้าน
แต่ช่วงนี้เราก็ไม่ได้ร้อนเงินอะไรที่ดินในอนาคตเนี่ยมันมีมูลค่าเพิ่ม
ฉันบอกให้คุณเอาเงินสดไงคะ
พี่ครับผมเอาเงินสดครับ
เอ็งนี่ชัดเจนดีเนาะ
ครับ
กลัวเมียชัดๆเลย
ใครเขาเรียกว่ากลัวเมียเขาเรียกว่าเกรงใจพี่
งั้นผมเอาโฉนดแล้วกันพ่อ
เออเมื่อพวกแกตกลงกันได้ก็พ่อก็ดีใจเสร็จแล้วก็พ่อจะไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วจะไปทำไร่ไถนาทำไร่ทำสวนจะไปใช้ชีวิตอย่างที่พ่ออยากจะทำที่เคยตั้งใจเอาไว้ก็ได้โอกาสนี้ก็พ่อก็จะไปอีกไม่กี่วันนี้จะไปแล้วเออก็ดูแลตัวเองให้ดีๆแล้วกัน
พ่อเดียว
พี่ไม่ไปส่งพ่อหน่อยเหรอพี่มีรถอ่ะ
พ่อแข็งแรงเดินได้
เออ
เอ้าพ่อ ทำไมพ่อมาถือไม้เท้าอะไรแบบเนี้ยพ่อเกิดอะไรขึ้นนะพ่อ
ก็พอดีมันอุบัติเหตุนิดหน่อย
อุบัติเหตุ
อืม
อุบัติเหตุอะไรอะพ่อ
ก็พอดีคนงานที่อยู่ด้วยมันออกไป พ่อก็เลยต้องลงมือเอง
แล้วแล้วพลาดเหรอพ่อ
เออไปพลาดไป
เป็นอะไรมากไหมเนี่ยพ่อ
ก็ไม่มากนะ ก็ยังพอช่วยตัวเองได้บ้างนิดหน่อย
โอ้โหแล้วอย่างนี้ทำไงเนี่ยพ่อ
ก็นี่มาหาเราเนี่ยว่าว่าจะมาขออาศัยพักรักษาตัวอยู่สักพัก พอดีขึ้นแล้วก็จะกลับไปทำใหม่
ที่นี่เหรอพ่อ
อืม
พอดีบ้านผมก็ยังสร้างไม่เสร็จอะพ่องั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกจิ๊บก่อนแล้วกันนะพ่อ
อืม
นี่มันอะไรกันคะ สวัสดีค่ะพ่อ
เดี๋ยว
ก็ พอดีพ่อผมเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยไปพลาดแล้วก็ เลยต้องใช้ไม้เท้าอะ ท่านเลยมาขออยู่กับเราสักพักหนึ่งอะรักษาตัว
ขออยู่ ที่นี่เนี่ยนะ
ที่นี่แหละบ้านเรา
คุณก็รู้อะว่าบ้านเราเพิ่งทำทุกอย่างก็ยังไม่เรียบร้อยอะคุณจะให้พ่อมาอยู่ด้วยได้ยังไงแล้วเนี่ยยิ่งท่านมีอุบัติเหตุมาแบบเนี้ยก็ต้องมีคนดูแลแล้วอย่างนี้ใครจะมาดูแลท่านคุณก็บอกไปสิว่ามันไม่สะดวกที่จะให้เขามาอยู่ด้วยอะ
ไม่เป็นไร เราไม่สะดวกก็ ไม่เป็นไรแต่ว่าแกจะพอจะมีเงินสักก้อนให้พ่อไปรักษาตัวไหม
เงินก็อยากให้นะคะพ่อแต่พ่อก็รู้ว่าเงินน่ะ
อืม
หนูก็ทำบ้านอยู่อะหนูก็ตกแต่งบ้านไปหมดแล้วอะจะเอาเงินที่ไหนมาล่ะคะ
อืม
ทำบ้านอะมันก็หมดเงินเยอะนะคะพ่อมรดกที่พ่อให้มาแค่สิบล้านอะก็หมดไปแล้วค่ะ
หมดแล้วไปเนี่ย สิบล้านเหรอเนี่ย
ก็ใช่อะสิคะ
อืม ไม่เป็นไร เดี๋ยวพ่อไปหาเจ้าอันแล้วกันเดี๋ยวมันจะมีปัญหานะ
แต่ว่าพ่อ
อืมไม่เป็นไร
สวัสดีค่ะพ่อ
เอาหมดเดียว
ทำไม หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาทำไม
เอ้าพ่อ พ่อมาได้ เฮ้ยพ่อขาโดนอะไรอ่ะ
ก็มีเกิดอุบัติเหตุขึ้นหน่อย
อุบัติเหตุอะไรอ่ะ
ก็พอดีคนงานที่ไร่มันลาออกไป พ่อก็เลยต้องลงมือเองมันก็พลาด
โอ้ยแล้วเป็นอะไรเยอะปะเนี่ย
ก็นิดหน่อย เพราะว่าจะมาให้แกช่วย อะไรบ้างนิดหน่อย
โอ้ยงั้นเข้ามาก่อนพ่อมาเดินไหวปะเนี่ย
ก็พอได้มีไม้ช่วย
โอ้ย พ่อกินน้ำก่อน
อืม
เดินทางมาเหนื่อยๆ
ขอบใจอืม
เฮ้ยแล้วพ่อมาทำอะไรเนี่ยขาก็เจ็บอยู่
นี่แหละก็จะมาให้แกช่วยอะไรหน่อย
ช่วย ช่วยอะไรอ่ะพ่อ
อืม ก็ จะมาขออยู่พัก ตัวรักษาตัวสักพัก
อ๋อ ก็ได้แหละไม่มีปัญหาพ่อพ่อเดี๋ยว พ่อจะมาอยู่สักกี่วันอ่ะ
ดูจากอาการแล้วก็น่าจะสักสามเดือน
สามเดือน
อืม
สามเดือนมันจะพอเหรอพ่อ มันดูอย่างนี้มันหกเดือนเจ็ดเดือนอยู่เป็นปีก็ได้อย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรพ่อดูจากอาการพ่อแล้ว ไม่น่าจะเกินสามเดือนนะเพราะพ่อว่าพ่อพ่อแข็งแรงนะ
พ่อจะอยู่กี่เดือนพ่อก็อยู่ไปเถอะเอาจนกว่าจะหายอ่ะ
ปรึกษาหมออีกทีก็แล้วกัน
อ๋ออ๋ออ๋อ
ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็แกพอจะมีเงินให้พ่อรักษาตัวไหม
เงินค่ารักษาเหรอพ่อ
อืม
เออมันก็ เงินมันก็พอมีอะนะแต่ว่าพ่อจะเอาเท่าไหร่อ่ะ
อืมดูจากนี้ตอนนี้ค่ารักษามันก็แพงนะโรงพยาบาล
อืม
ก็เอาสักสามล้าน
สามล้าน พ่อรักษาไตหรือไงพ่อเปลี่ยนไตเหรอ
อะไรแกรู้ไหมเดี๋ยวนี้พ่อหกล้มทำแผลหน่อยเดียวไม่เท่าไหร่ยังหมดตั้งหมื่นกว่าแล้วเนี่ยสามเดือนหกเดือนสามล้านจะพอหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
สามล้านเลยเหรอ
อืม
ถ้าสามล้านเงินมันก็ น่าจะลำบาก เดี๋ยวเอางี้แล้วกันพ่อเดี๋ยวพ่อรอแป๊บ อ่ะพ่อ เดี๋ยวผมเอาโฉนดที่พ่อให้มา ไปขายก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะได้เอาเงินมาให้พ่อ
เอางั้นเหรอ
เอางั้นแหละ
แกไม่เอาไว้ทำประโยชน์อย่างอื่นเหรอ
โฉนดอ่ะเดี๋ยวมันก็มีเงินเดี๋ยวมันก็ซื้อใหม่ได้พ่อ มีชีวิตอยู่มันก็ยังหาได้ ผมเอามาทำประโยชน์แบบนี้ดีกว่าพ่อมีคนเดียว ผมจัดการให้เดี๋ยวผมขายแล้วก็ เอาตังค์มารักษาพ่อดีกว่า
คือพ่อดูว่าตอนนี้มันจะขายลำบากนะ
โอ้ยเดี๋ยวผมจัดการเองนะพ่อพ่อไม่ต้องห่วงหรอก
ตามใจแกแล้วกัน
นี่เจ้าไอมันรู้หรือยังเนี่ยว่าพ่อเจ็บ
พ่อพ่อเพิ่งเมื่อกี้เพิ่งไปหามันมาเอง
ที่ไหนอ่ะ
ที่บ้านมันแหละ
เอาไปหามันแล้วมันว่าไงบ้างเนี่ย
ก็มันไม่ว่าอะไรหรอกแต่ว่ามันก็จะมีปัญหากับเมียมันหน่อย
เอ้า แล้วมันรู้ว่าพ่อเจ็บแล้วมันยังปล่อยให้พ่อเดินมาบ้านผมเนี่ยนะทำไมมันไม่ขับรถมาส่งอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยทำไมมันทำแบบนี้วะไอ้นี่มันไอ้ลูกทรพีนี่ทำไมมันเห็นเมียดีกว่าพ่อหรือไงวะ
อย่าไปว่าอะไรมันเลย คนมีครอบครัวแล้วมันก็อย่างนี้แหละ
เอาแล้วนี่ไม่ใช่ครอบครัวเหรอพ่อนี่ก็ครอบครัวเดี๋ยวถ้าเจอมันนะเดี๋ยวต้องจัดการมันสักหน่อย
พ่อ
เอาไอ้ไอ้มึง
นั่งก่อนเลยมึงอะ
เอา
พ่อเดี๋ยวไปอยู่บ้านผมเดี๋ยวผมบ้านผมใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปอยู่บ้านผมเลยพ่อ
เอาอยู่บ้านมึงแล้วเมียมึงอะ
เมียผมอะไรละเมียผมก็ไล่ไปแล้วดิมีอย่างที่ไหนอะเมียโอ้โหพ่อไม่สบายขนาดนี้ถือไม้เท้ามาขนาดนี้มันไม่ยอมให้อยู่บ้าน
เอา ไล่แล้วเหรอ
ไล่เลยดิจะเอาไว้ทำไมอะคนแบบเนี้ยครอบครัวสำคัญที่สุดผมมีพ่อแค่คนเดียว โอ้โห
นี่สิว่าครอบครัว ต้องอย่างนี้
เดี๋ยวพ่อไปอยู่บ้านผมได้เลยสบายสบายบ้านใกล้เสร็จแล้วแหละพ่อ
อ้าว แล้วเรื่องค่ารักษาพ่อล่ะเนี่ย
ก็เดี๋ยวผมเอาที่ไปขายให้ไงพ่อ
โอ้ยพี่จะเอาที่ดินไปขายทำไม ผมทำบ้านผมยังเหลือตังค์อยู่เมื่อกี้ก็จะโอนให้พ่อแล้วแต่เมียมันขัดไว้เดี๋ยวผมโอนให้พ่อพี่ไม่ต้องขายที่เก็บไว้ที่มันมีมูลค่าเพิ่มตั้งเยอะแยะพี่ไม่ต้องขายเก็บไว้
เอางั้นเหรอ
เอางั้นแหละ
เอาละเท่านี้พอละ พ่อไปละ
เอ้า
เอ้า
พ่อมาเนี่ยเพื่อมาแค่จะมาลองใจพวกแก
เอา ลองใจ
เออว่า พ่อมาอยู่แล้วเนี่ย พี่น้องมันจะรักใคร่กันดีไหม นะ อันนี้ก็โอเคเห็นอย่างนี้ก็พ่อก็ ดีใจ
เอ้าแล้วพ่อไม่ต้องใช้ไม้เท้าแล้วเหรอ
ก็นี่ไง เห็นไหม ไม่มีอะไร ก็พ่อดีใจนะที่พวกแกรักใคร่กลมเกลียวกันสบายใจพ่อละ ดี ดูแลตัวเองดีนะอืม พ่อไปละ
เอ้า
พ่อไม่เป็นไร แต่เมียมึง
เมีย ไปแล้ว แล้วก็ช่างมันเถอะ โอ้โหเดินป๋อเลย acting ขนาดนี้ส่งไป จี ดี เอส รับไหมเนี่ย ส่งไปแคสซะหน่อย